ขั้นตอนการแพ็คเลยเด้อพี่น้อง <coughs> วางหันเถียงกันบึ้มบึ้มอยู่ ปุ่นพองปักตะโก
Jobba på, jobba på.
เออ
ทำงานทำงาน
ทำงานทำงาน
ขากันขากัน
นะ เร็วเร็ว
เร็วๆ
เร็วๆป้าป้าโกแน่ละดมกันเสีย
บอดคุมงานอยู่นี่บอดนี่
เออ ผู้ลงทุนนะ
เออบอดนี่แต่เออ
Big boss vet du.
บิ๊กบอสคุมงาน
บอดบอดบอด
วีซ่าปาตังโกนะ
Patango.
เออปาตังโกก็เฮ็ดอันให้พนักงานกิน
บอดบอด
ของกินเยอะแยะเล
สวยๆมากกับ
ย
ปาตังโกเออ
อีกจานหนึ่งไหนสวยๆมาก
เฮ็ดซอยกันพี่น้องมาลืมปืมปั๊มมาลืมปืมปั๊ม
ป๊าป๊า
เฮ็ดซอยกันซอยกันเมื่อคืนเฮ็ดขนมอันนั้นเนาะ เมื่อคืนบ่ได้ถ่าย YouTube ไว้
เด้อ อุ้ยพวกนี้นางงามลูก
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สิมาเฮ็ดของไปโรงทานพี่น้อง ใช่ไหมไปพ่อเป้าเศร้าพักได้บ่วะ
เดี๋ยวมันสิบ่พอตอนนี้
ไปเปิดประตูให้เพิ่น
เปิดแล้วเปิดไว้แล้ว
เปิดเข้ามาเลย เพิ่นเปิดประตูไว้แล้วแม่ นี่พี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดไอ้ ตะโก้สาคู
นึกกับว่าขี่รถยางหัวเว้ย
เอา คือรถไอ้คือได้ยางหัว
เอาหอดเครื่องทางก็ได้เลยกลับไปยังนึกไว้หลังบ้าน กลับไปเอารถอยู่บ้าน
เอาแล้วรถอันนั้นเด้
เอาไปจอดไปบ้านเฮา
บ่
เออ
เขาได้ยินเสียงหมาเฮาเขาก็เลยเสียนปิดไฟนี่
โอ้ หนาวเลยบัดนี้สองกระสอบ
ฮะ
สองกระสอบหนาวเลยขี่รถสองกระสอบยาง
พากันเอาอันนั้นนั่นใส่ไว้ก่อน
จะโทรไปอีกรอบสองบอก
แม่เอาอันนี้ตั้ง
จะว่าจะเอาอย่าง
บ่ว่าสิไปเอาหยังแล้วเป็นมาคือบ่มาสิไปรับซั่นเด้
มาก็ยังว่าก็บอกว่ามา
ญาติว่ากันเฮ็ดแล้วมันสิหยอดบ่ทันน่ะนะบ่
เบิ่งได้ ย่านหยอดว่าท่านเดี๋ยว
ฮะ
บ่ย่านหยอดว่าท่านเดี๋ยวย่ายบอกย่ายเขาย่านถ้าบ่มาย่ายว่ารับแน่ว่า
เออ
ขี่รถมือหนึ่งกลางหมือหนึ่งก็หนักเท่านั้นตัว
แม่นบ่ เอามาคนๆในยายจิ๋ม
ฝนก็ตกเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝนกระตก
ย่างกับหัว
ยางรถกระหัว
โอ้ย
ทรมานเหลือเกิน
โอเคแม่นบ่คะ โอเคโอเค
อย่าไปค้นแต่ของหันคนเดี๋ยวมันจะตัว
ตัวนี้
เฮาบ่มีข้าวโพดว่าสิบอกเอาน้ำย่ายนั่นมาก็บ่
บ่ทันได้เปิดดอกคืออี
ยายไหน
เจ้
เขียว
ยายเขียว
เออ
คนหยุดหลายล่ะมื้อนี้
เขายังว่าเขาหยุดขายของเขาหยุดกันเบิด
จังว่าเฮาบ่มีข้าวโพด
เขามันกอกเขามันไกลเพิ่นหยุด
บ่
หยุดเบิดแล้วมื้อนี้ลงทานลงหยัง
เขียงขายหมูลูกเขาย้ายขายกับมันไก่
พุ่น ยายก็มาซอยแต่เช้า ซอยกัน เออตั้งไว้
โอเคค่ะได้มาแล้วก็มีแห้งฝนพอตก ตื่นมา
บ่ว่าเฮ้ยฝนตกเฮ้ยจังไดสันเด้สิว่าสิไปรับสันเด้
ยางหัวก็ยังว่า มาหอดดากบืบคือหวันไหวจังสี่ว่ายายว่า
วิเฮ็ดไว้หลายแล้วพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันแล้ว
ได้ปล่อยยายถิ่มไว้ไปเอารถมาใหม่
เอาแล้วรถยายอยู่ไส
อยู่หน้าบ้านขายแล้ว
เอาไปบ้าน
เอาคือเอาไปได้
เพิ่นเอาไปข่อยกระถาอยู่ที่
เอากับผู้เดียว โอ้บังไฟค่ะขอโทษค่ะโอ้ตายแล้ว
เขียวดีเนาะ
เอองามสีงามงามแต่เมื่อวาน
ใบเตยมันนั่นใบเตยเจ้าของ
ดีดีแม่
ใบเตยปลูกเองซอยกันเฮ็ด
พอไปหอดเขาไปซื้อมาม่าต้มกินพอดี
ซอยกันทำ ได้เวลาหยอดซอยกันเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ มาเอาบุญนำกัน
ดากคือเปียกวะ
บ่รถเปียกว่ะ
เออ
เออบ่รถ
แม่นแม่นแม่นพากันมาบ่รถเปียก
บ่รถเปียกดากก็เปียกเลย
หยอดตะโก้หยอดตะโก้ คอยเป็นผู้กวน
เป็นจังไดวะขะโปน มันจะสิหูจักเลยนะ
นี่มานี่น้อยโพดนี่เฮ็ดไปมื้อนี้เฮ็ดไหม มันน้อยโพดน้อยโพดเขาสิว่าเฮาเฮ็ดขี้ที่ใส่ เอาทยอยเฮ็ดอันนี้เจ้ายายกินเฮ็ดอันใหม่ไป เฮ็ดซอยกันซอยกันจะเห็นนมแม่ค่ะเด้อ แม่มันสองอันติดกันนี่แม่ ย้ายมาย้ายมา น้อยโพดน้อยโพดเบิ่งในแอบแอบอยู่ เพื่อให้เจ้ากินอิ่มกินเต็ม หวานมาแล้วบ่ทันชิมอยู่นะ
หวานละ ชิมแล้ว
แซ่บแล้ว หยอดอันนี้แล้วมันบ่จังสิกวน
อืม
ถ้าขันบ่ทันเด้
เอาสั่นบ่ท่านแข็งเลยล่ะ
มันสิแข็งก่อน ต้องจับมันหนียังมา อย่าเต็มคักหลายแม่เอ้ยมันก็เต็มคัก ยับไป นี่ยับมาเฮ็ดเลี้ยงน้ำแป้งมาเลย เฮ็ดเลี้ยงแป้งมาเลย เลี้ยงมาจังสิย้ายๆไปจังสิก็ขันมันก็ อันนี้เต็มคักโอ้ยอย่าเต็มคักหลาย โอ้ย บ่พอดี เฮ็ดให้มันพอดีได้ไหมอย่าหมายมันเต็มคักโพดโอ้ บ่แม่นเฮ็ดไว้แต่กินเจ้าของตีนั่นเฮ็ดเต็มๆนั่นน่ะ
โอ้ยพอละ
บ่แม่นเจ้าสิไปหยอดอันอื่นได้ติ
กูเลยอยากหัว
เออเดี๋ยวเฮ็ดทั้งดากันมันสิได้บ่บุญนี่
นี่แหละบุญคัก
ได้
เออ
เปิดประตูให้แน่สิเมื่อบาน
สิแม่บ้าน
เปิดประตูให้นะ
เฮ็ดให้เครื่องหนึงเครื่องหนึง เออ
โอ้ย
ยับไป มื้อนี้ก็ยับมา
ยองมาย่ายองมาเอามาพี่วานพี่วานมาทั้งพี่รถถวยนั่นเดี๋ยวหนูสิเลี้ยงเอง
โอ้หัวก็ได้เครื่องเดียวหนึง
ก็เลงว่าฉันว่าแต่ อันนี้นะ
เออว่าเป็นอันนี่ว่ามันเฮ็ด
กอบแกบกอบแกบอยู่นี่
ว่ามันเฮ็ดอันหน่อย เนาะ
อืม
บ่หน่อยเด้อ
หนักมือเหมือน
บ่ บ่หน่อย
เออ วานมาย่าย
เขาว่าจังสี่เด้
วาน วานถวยมาหนู
แม่ ให้แม่สูตรหมู่นี่ไว้เพิ่นให้ยายกินก็ยายหมายตักอันจับเอง แกะเองดีกว่าเอา
เออมา
โอ้ยแกอีกไปมันบ่ออก
ออก
เอา เดี๋ยวหนูเฮ็ดเอง
เออ
อันมันออกออกอันบ่ออกกันแงะว่าซั่นยังออก
บ่มันสิมีคนสูตรไปพุ่นนะแม่
เลี้ยงไปย่ายเลี้ยงไปหนู อันนี้นะ
หมู่นั้นสิมาให้ยายไหม
เออ กองมาโลด
ว่าหมู่นี้ยายไหมแล้วมีเขาต้องเลย อันนี้มันน้อยพุ่นนะ โอ้คนน่าสิเห็นนมแม่ค่ะ
บ่เป็นหยังดอก ใส่ไปน้ำกันน้ำสดน้ำข้นใส่เข้าไปน้ำกัน
เราเป็นก็บ่อยาก
ให้มันแซ่บนี่ละมองสิแซ่บ
เอานี่เอานี่ อย่าใส่อันใหม่เอาอันเก่าก่อนของเจ้านะ เพิ่นดึงมาพี่ สอนเพิ่นเฮ็ดเด้อพี่น้องบ่แม่นจม เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องบอกต้องสอน
เขาคือกันตัว
เออ
เขาก็คือเด็กน้อยบอกว่าไม่ได้สอนมันแค่ตักเตือน
บ่แม่นจมคือเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องบอกเพิ่นนะพี่น้อง
อย่าว่าสอนเถอะเว้ย อย่าสิว่าอย่าสิว่าไงแล้วอย่ามาสอนอย่าสิว่าเถอะเว้ย
เนาะ
ไอ้ที่บอกนี่คือตักเตือน
อืม
พวกสูยังใส่ชีวิตบ่เป็นดอก
โอเคไปเครื่องไปเครื่องไปสิได้กวนอันไหมโอ้ยอย่าจิ้มเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ว่า โอ้ หามเอ้ยเกินเว้ย กูละสั่ง
โอ้ย เครื่องไป
เคิงแล้ว
สิได้กวน
อย่าสิเคิงไปยายบอกให้ซักอันนี้ไป
<laughs> ยังไปแก่อยู่ดิ
นี่ก็ยายก็ยังมาแกะอีกอยู่
ให้กันนี่ละเฮ็ดนำกัน
นี่นะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยการเอาบุญน่ะมันยากยากเด้คันเฮ็ดบาปมันเฮ็ดง่าย
บุญ ยาก ปานนั้นว่า
อืม
เฮ็ดบุญเฮ็ดง่าย
เฮ็ดบาปนี่ล่ะทั้งด่าทั้งจมให้กันอยู่นี่
เอาเงิน ย่างเขาวัดแล้วก็แล้ว
เออเฮ็ดบาปเฮ็ดง่ายง่ายเฮ็ดบุญนี่ซั่วสิได้เด้ คันว่าหาเงินไปเฮ็ดบุญนี่ก็ยากยากเด้เนาะ
เฮ็ดบาปนะ 3 ชั่วโมงก็บาปเลยเด้เฮ็ดบุญนี่ข้ามคืนแล้วยังแต่บ่ได้บุญอยู่
คันเฮ็ดบาป 3 ชั่วโมงจังไดไปปล้นเขากับบาป เอออันนี้ข้ามคืนแล้วเด้อพี่น้องบ่ทันได้แกล้งอยู่น่ะเฮ็ดแต่มื้อคืนพุ่น
เออนั่นละยาย นั่นละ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  เฮ็ดบาปนะ3 ชั่วโมงก็บาปเลยเด้ยาย ซัวสิแล้ว
ใส่เพิ่มขึ้นอีกด้วยยายจิ๋มมันสิบ่พอ
เขาเพิ่มเลยได้ล่ะนี่
มันสิบ่เบิดติ
นี่
เออมันสิบ่หมด
เขาเพิ่มเลยได้นี่
บ่แม่นกะทิอันนี้มันสิบ่พอ
นี่เขาเพิ่มแล้ว
เพิ่มอีก
จะว่าสอนเดี๋ยวเขาใส่ไปสอนอีกแล้ว
ช้อนครึ่งเออ นั่นล่ะเฮ็ดจังซั่นล่ะเดี๋ยวเขาสิกวนเด้อบาดนี้
เออ
จะไปกวนรอ
ตอนนี้ก็ยังบ่ตรงๆเลย เออยายโอเคค่ะ
อันนี้สิเริ่มกวนแล้วเด้อพี่น้องกวนนั่นกะทิ กวนกะทิให้เพิ่นหยอดบ่แม่นข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อข่อยก็เฮ็ด ถ้าเจ้าเฮ็ดบ่เป็นข่อยก็ต้องบอกเนาะพี่น้องเนาะ
แค่สอนเดียวสอน โอเค
กวนเจ้าบาทก่อนพี่น้อง
บอกมาเดี๋ยวจัดให้ บอกมาเดี๋ยวจัดให้
ครบทุกอย่างใส่ครบแล้ว
โอเคบอกมาเดี๋ยวจัดให้ ที่นี่ก็สิเอาผักมาเทใส่เลยเด้แต่บ่พอ
บ่สูงอีก
สวย
ใส่ไป ใส่บ่ไป
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันก็เว้ย
เฮ็ดคนละแผนก
ค่ะ
สว่างแล
วางแล้ว
้ว
เครื่องทางแล้วมั้ง
ฮะ
เครื่องทางแล้วมั้ง
อ่ะ ยาเด้เหมือนทางเมื่อบานอ่ะเด้
เดี๋ยวมันหมายเดียว
เอาสีเข้มๆจังหน่อยนะมันสีม่วง
นี่เค็มเค็มประมาณนี้พอดีเนาะ
เออ
แต่อย่าเข้มแห้ง เขาสิว่าตั้งหวงของอีกอ่ะ
เขาสิว่าสิที่น้ำตาลนั่นมา
เออกี่ทีมึงตายเขาบ่ไว้กินอีกโลดเขาสิว่าอีก
กินแล้วเหรอ
เฮ็ดให้คนกินมันเบายาก
ตลอดไปแล้ว
ของพี่อีสีกินอีกสิ
ตลอดไปแล้ว ยิ้มหวานๆเด้อแม่ค้าเอ้ยคุณนะ
เอาไม่หลด
เลียมือพร้อมโอ้ย
เอาไม่หลดยาย เอาไม่หลด
ทั้งเฮ็ดทั้งเลียมือ
อย่าเลียมือแม่ล่ะ
เอาไม่เลย
ทั้งเฮ็ดทั้งเลียมือบ่
เออ
บอกว่าอย่าหน่อย ของคุณภาพกับผู้คุณภาพเลย
บัด เออของคุณภาพกับของบ่คุณภาพของไทยกับของฝรั่งก็ว่า
เออ ของไทยทับแก้วด้วยจ้ะ ของไทยทับขวดทับแก้ว เขาก็สิว่าจังซั่น โอ้จะมันปวดแอวเด้อบัดนี้ ถ้าได้นั่งโดนๆนี่ถ้าได้นั่งเฮ็ดเวียกโดนๆเป็นแบบนี้ยังว่า
นี่หลีจะไปซื้อมาสองสามเทียกับออนแต่แซ่แต่แซ่อยู่
นั่นนะอันนี้มันน่ะถ้ากวนเมื่อกี้หนักๆนะไปเลยนะ
ไปเลยอันนี้เห็นบ่ยังอยู่เนาะ
ไป ไปไม่แข็ง
เออ
ใหม่เลย แค่ตีแต่ไข่ได้อ่ะตีแป้งแบบนี้ก็ได้ดอก
แม่น
ตีได้แต่ไข่อ่ะ หน่อยละยาย เพราะว่าที่แรกมันบอกว่าใส่ซ้อนเดียวไง
ใจ ตื่น
โอ้พระท่านจะเปิดนะไปเปิดก็ เหมือนระเบิดย่าแก้ว
เบิดแล้ว
เอาถอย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  เอาจัดการ
นั่นมีตำนั่นนั่น
โอ้เนี่ย
เอามาหยอดมาหยอด
นั่น
เร็วๆมันสิแข็งกัน
เอาไปทางพุ่นไปทางพุ่น ไปทางพุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่นเอาไปทางพุ่นตะโก้อีกบาดนี้
เอาพวกเจ้าเฝ้าเฝ้าแล้วกันมาสั่งแข็งมาเดี๋ยว เมื่อแม่หนูสิบอกหยอดจังสิมันสิบ่งามเนาะ
พันบ่ล่ะ
บ่ต้องใส่หลายปานนี้
อืม
เอาไว้ให้หมากินอันนี้
โอ้พอแค่นั้นแหละลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน
มันเละบ่มันแข็งแห้งบ่ ใส่น้ำอีกแน่
ขั้นตอนการแพ็คเลยเด้อพี่น้อง <coughs> วางหันเถียงกันบึ้มบึ้มอยู่ ปุ่นพองปักตะโก
Jobba på, jobba på.
เออ
ทำงานทำงาน
ทำงานทำงาน
ขากันขากัน
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็วๆป้าป้าโกแน่ละดมกันเสีย
บอดคุมงานอยู่นี่บอดนี่
เออ ผู้ลงทุนนะ
เออบอดนี่แต่เออ
Big boss vet du.
บิ๊กบอสคุมงาน
บอดบอดบอด
วีซ่าปาตังโกนะ
Tango.
เออปาตังโกก็เฮ็ดอันให้พนักงานกิน
บอดบอด
ของกินเยอะแยะเลย
สวยๆมากกับอีกจานหนึ่งไหนสวยๆมาก
ปาตังโกเออ เฮ็ดซอยกันพี่น้องมาลืมปืมปั๊มมาลืมปืมปั๊ม
ป๊าป๊า
เฮ็ดซอยกันซอยกันเมื่อคืนเฮ็ดขนมอันนั้นเนาะ เมื่อคืนบ่ได้ถ่าย YouTube ไว้
เหรอ
อืม
อุ้ยพวกนี้นางงามลูก